ในโอกาสสุดท้ายนี้ ก็ขออำนาจคุณพระรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ผู้ท่านทั้งหลาย ประสบด้วยความด้วยอายุวรรณะสุขะพละ อโรคยปฏิภาณธนสมบัติ มาเกิดมีแก่ทุกๆท่านเทอญ
เมื่อเราพากันมาทำสมาธิ โอกาสที่จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือนรกนั้น เรียกว่าน้อยมาก หรือว่าปิด นรกได้เลย หรือว่าปิดอบายภูมิได้เลย เพราะอะไร เพราะว่า เมื่อเวลาที่เราจะตายนั้น ก็จิตนี้เองที่จะออกจากร่างกายอันนี้ ในเมื่อจิตนี้เตรียมที่จะออกจากร่าง ทุกอย่างที่มีอยู่จิตก็ต้องพร้อม ก็เรียกว่าเตรียมพร้อมชั่วระยะ วินาทีเท่านั้นเองจิตจะพร้อมหมดทุกอย่าง สมาธิที่เราได้กระทำมาแล้ว จะเป็น10 ครั้ง100 ครั้งหรือจะเป็นกี่ครั้งก็ตาม ทำไว้ที่ไหน ก็ทำไว้ที่ใจของเรานี่เอง เพราะฉะนั้นเวลาใจจะออกจากร่างไปนี้ สมาธิทั้งหมดมันก็เก็บเอาไปหมดไม่มีอะไรเหลือก็เรียกเก็บเรียบพร้อม เมื่อพร้อมแล้วในชั่ววินาทีนั้นสมาธิย่อมจะต้องเกิดขึ้นกับเรา เมื่อสมาธิเกิดขึ้นกับเรา เราก็ไม่ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราก็ไม่ต้องไปเกิดในอบาย เรียกว่าปิดได้แน่นอน
ในโอกาส